อืมครับผมเนื้อหาเหมือนกันนะครับ <coughs> หลักเกณฑ์ของพินัยกรรมอันนี้เป็นเป็นชีทที่ผมจะเอามาเป็นตัวอย่างเสริมให้เพราะว่าผมยังหาในข้อสอบเก่าไม่เจอนะครับก็ในส่วนของหลักสำคัญสำคัญคือพินัยกรรมที่จะออกข้อสอบเป็นพินัยกรรมแบบธรรมดาเท่านั้นผมขออนุญาตถอนคำพูด มันมีเพิ่งออกมาล่าสุดและคิดว่าของท่านคงไม่ออกแล้วผมเลยเอาตัดพินัยกรรมออกประเด็นสำคัญคือเขาเพิ่งออกไปพินัยกรรมที่เพิ่งออกไปล่าสุดมันไม่ใช่พินัยกรรมธรรมดามันเป็นพินัยกรรมฉบับเขียนเอง เสมือนกับว่าทนายความเป็นเจ้ามรดก จริงๆพินัยกรรมฉบับเขียนเองเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไว้ตลอดว่ามันออกข้อสอบไม่ได้เพราะคนที่ทำข้อสอบคนที่จะเขียน เขียนพินัยกรรมฉบับเขียนเองนั้นต้องเป็นเจ้ามรดก หมายความว่าถ้าทนายทนายความจะทำพินัยกรรมฉบับเขียนเองก็คือของเรานี่แหละ เราทำให้ลูกเราทำให้ภรรยาเราทำให้ทายาทของเราใช่ไหมครับแต่ข้อสอบมันก็ออกมาจนได้เป็นพินัยกรรมฉบับเขียนเองดังนั้นมันก็ไม่แน่พินัยกรรมฝ่ายเมืองอาจจะมาต่อ เพราะว่าพินัยกรรมฝ่ายเมืองโดยหลักใครทำครับเจ้าหน้าที่ทางปกครอง จะเป็นคนทำไปทำที่ไหนครับไปทำที่อำเภอและจะมีเก็บลำดับการเก็บอย่างดีเลยพอมีการไปแจ้งตายถึงจะทำไมครับจึงจะทำการเปิดและพินัยกรรมฝ่ายเมืองเนี่ยข้อดีคือ หนึ่งไม่ต้องเสียตังค์ทนายความก็เสียรายได้แล้วสองมีความน่าเชื่อถือกว่า มีความน่าเชื่อถือกว่าเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการสอบถาม ตัวที่บุคคลที่เป็นเจ้ามรดกและคนที่พามาและลงลายมือชื่อเป็นพยาน มันจะมีความน่าเชื่อถือกว่าข้อเสียมีอย่างเดียวคือทนายความตกงาน <laughs> เพราะว่าพินัยกรรมเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่มันเป็น รายได้แรกๆหลังจากที่เราได้ใบอนุญาตทนายความพินัยกรรมก็ดีสัญญาก็ดีจัดการมรดกก็ดีท่านทำกับคดีพวกนี้กับคนรู้จักกับ connection ที่ท่านมีพออยู่ได้แล้วช่วงแรกๆพอเราทำจัดการมรดกสักพักก็อาจกระโดดไปว่าฟ้อง ฟ้องเพิกถอนเกี่ยวกับจัดการมรดกเกี่ยวกับฟ้องแบ่งทรัพย์ก็ขยับไปตามความตามประสบการณ์นะครับดังนั้นข้อสาม มันออกมาแล้วเป็นพินัยกรรมฉบับเขียนเองนะครับ ความสำคัญของพยานจะมากกว่าสัญญา ทำไมถึงมากกว่าครับ เพราะว่า สัญญาเนี่ยขอให้บรรลุนิติภาวะ มาเป็นพยานได้หมดแต่แต่แต่พอเป็นพินัยกรรมปุ๊บ คนที่จะมาเป็นพยานเนี่ย แน่นอน จะต้องบรรลุนิติภาวะ และ ต้องไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียในพินัยกรรมด้วย และนอกจากไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียพูดง่ายๆคนที่รับผลประโยชน์ในพินัยกรรมมาเป็นพยานได้ไหมไม่ได้และนอกจากคนได้รับผลประโยชน์ในพินัยกรรมเป็นพยานไม่ได้แล้วยังมีก็คือคู่สมรส สมมติให้ผมได้รับผลประโยชน์ในพินัยกรรมฉบับนี้ ผมไม่เซ็นเป็นพยานก็ได้ผมเอาภรรยาผมมาเซ็นได้ไหมไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะถือว่าเป็นคู่สมรสเป็นผู้มีส่วนได้เสียของผู้ได้รับผลประโยชน์ในพินัยกรรม แต่กฎหมายบอกว่าคู่สมรสนะ ถ้าเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันแต่ไม่จดทะเบียนสมรสได้ไหม มันได้แต่แต่อย่าเสี่ยง <laughs> แต่อย่าเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ข้อสี่เนี่ยลงต่อหน้า เราคงได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาขณะที่เราเรียนวิชามรดก พอเราเรียนวิชามรดกเนี่ยเราจะเคยเห็นคำพิพากษาฎีกาที่ในทำนองที่ว่าถ้าพยานในพินัยกรรมไม่ได้อยู่ด้วยในขณะนั้น คือลงชื่อแล้วออกไปคุยโทรศัพท์ลงชื่อ คนหนึ่งลงชื่ออีกคนหนึ่งพยานไปดูดบุหรี่ เขาเรียกว่าลงต่อหน้าไหมไม่ได้อยู่ต่อหน้าดังนั้นความสำคัญของพยานมากกว่าสัญญาคือสัญญาขอให้มันลงเถอะ มันมันจะลงต่อหน้าลงลับหลังออกไปเข้าห้องน้ำไปดูดบุหรี่ไปคุยโทรศัพท์มีชื่อของพยานลงมันฟังได้ว่าเป็นพยานแต่ถ้าเป็นพินัยกรรมปุ๊บมันจะต้องลงในขณะที่ พูดง่ายอยู่ เจ้ามรดกลงชื่ออยู่พยานก็ยืนดูหรือนั่งดูแล้วก็ขณะที่พยานลงชื่ออยู่เจ้ามรดกก็ต้องยืนดูหรือนั่งดูต้องเห็นและกันและกันอยู่ในอยู่ในสถานที่ที่มันอยู่ในที่เดียวกัน นะครับจึงมีความสำคัญมากกว่าของสัญญา สัญญาเนี่ยขอให้มันลงเถอะบางสัญญา สัญญาบางข้อสอบมีพยานไม่ครบด้วยใช่ไหมครับบางข้อสอบบางรุ่นมีพยานไม่ครบ แต่ พินัยกรรมไม่ได้ ท่านต้องหามาให้ครบสองคน และสองคนนั้นจะต้อง ไม่มีส่วนได้เสีย และสองคนนั้นต้อง อ่าบรรลุนิติภาวะ แล้วก็สองคนนั้นต้องอยู่ด้วยในขณะที่ลงชื่อในพินัยกรรม เห็นไหมครับมันมีความเข้มข้นมากกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันจะไปอธิบายในเนื้อหาทำไมข้อสี่ผมต้องอธิบายเยอะเพราะถ้าท่านอาจเข้าใจ concept ในข้อสี่แล้วนะ ท่านจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมข้อความในพินัยกรรมที่มันยาวๆอ่ะมันมันมันเขียนแบบนี้เพราะท่านเข้าใจก่อนว่าความสำคัญมันมากกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างต่อไปนะครับนี่แหละฮะต่อมาการแบ่งทรัพย์สินเป็นไปตามข้อสอบกำหนด ท่านไม่มีหน้าที่ไปแบ่งให้เขาท่านมีหน้าที่เขียนตามเจตนารมณ์ของเจ้ามรดกเท่านั้น ไม่ต้องไปคิดเฮ้ยอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เป็นธรรมอ่ะไม่เอาอ่ะให้เท่ากันดิ เราอย่าไปเถียงเขาเขาอยากให้ใครเท่าไหร่อย่างไรตามใจเขาเลย เราหน้าที่ service อย่างเดียวนะครับ ผู้ทำพินัยกรรมและพยานต้องลงชื่อต่อหน้าในขณะเดียวกันคืออยู่ในสถานที่เดียวกันซึ่งสามารถเห็นหน้าได้และข้อเจ็ดสำคัญ เขาบอกว่า ผู้ทำพินัยกรรม จะต้องรับรองสติสัมปชัญญะสุขภาพเจตนารมณ์ของพินัยกรรม คือต้องรับรองตัวเองว่าขณะทำพินัยกรรมเนี่ยเรามีสติดี ต้องรับรองในขณะนั้นว่าตรงตามเจตนานะครับต้องรับรองด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญให้เห็นในพินัยกรรมชอบลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ นี่นะครับลองดูตัวอย่าง โครงสร้างเหมือนเดิม ทำที่วันที่แต่ ตัวนี้ผมเอามาเขียนรวบให้ก็คือพินัยกรรมฉบับนี้ทำเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ณบ้านเลขที่เนี่ยนะครับนักศึกษาจะเขียนเหมือนสัญญาเหมือนเดิมก็ได้ยึดหลัก สัญญาเหมือนเดิมคือทำที่วันที่นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเขียนแบบนี้เพราะว่าบางทีผมดึงมาจากในข้อสอบเก่าผมก็ลืมว่าเอ้าทำไมรุ่นนี้มันเขียนแบบนี้ก็ดึงมาทั้งแบบนี้แหละนะครับแต่จริงๆให้นักศึกษายึดหลักของสัญญา และเหมือนเดิมนักนักศึกษา จะเขียนคำว่าพินัยกรรมทำที่วันที่ได้ไหม ได้ ได้ ไม่ผิดมันเป็นเรื่องของวิธีการเขียนนะครับขอให้มีให้ครบ ต่อมา ชื่อพินัยกรรมทำที่วันที่แล้วนะครับอันนี้ผมเขียนรวบอยู่ในตรงนี้นะครับ ย่อหน้าถัดมานักศึกษา ข้อมูลใครครับ ข้อมูลใครครับ ข้อมูลของเจ้ามรดกมีอะไรบ้างเหมือน สัญญาและหนังสือมอบอำนาจเลยคือมีอะไรบ้างครับ ชื่ออายุที่อยู่และเจตนารมณ์นะครับ ข้าพเจ้านายหนึ่งมกราอายุเจ็ดสิบห้าปี อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสอง ถนนลาดพร้าว แขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครขอทำคำสั่งครั้งสุดท้าย นี่ครับบอกชื่ออายุที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะและจึงบอกเจตนารมณ์ว่าขอทำคำสั่งครั้งสุดท้ายของข้าพเจ้าไว้ในพินัยกรรมฉบับนี้ แล้วก็ข้อความนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ในวงเล็บมันเป็นการเขียนเพื่อความสบายใจแต่ตามหลักข้อกฎหมายไม่จำเป็นต้องเขียนเพราะมันเป็นไปโดยอัตโนมัติว่าคำสั่งหรือพินัยกรรมฉบับอื่นๆก่อนหน้านี้มันถูกเพิกถอน ถูกต้องใช่ไหมครับ พินัยกรรมฉบับล่าสุดอ่ะเป็นการเพิกถอนพินัยกรรมฉบับก่อนหน้านี้โดยอัตโนมัติส่วนคำพวกนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้ แต่บางทีทนายความมันต้องมองอย่างนี้นะ ผมให้มุมมองด้วยประสบการณ์ว่าเวลาเราไปเป็นทนายความ ลูกความไม่รู้กฎหมายเหมือนเรา ลูกความจ่ายเราห้าหมื่น บางทีเราต้องทำงานให้คุ้มกับห้าหมื่น เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่า ข้อความเนี้ย มันเป็นไปโดยอัตโนมัติ แต่เวลาทำงาน service อ่ะต้องให้คนที่เข้าใจใจกันรู้สึกว่า คุ้มค่า โอ้ทนายความมาละเอียดเว้ยตรงนั้นก็เขียนตรงนี้ก็เขียนเก็บเก็บเลยทั้งที่จริงๆบางเรื่องไม่เขียนข้อกฎหมายก็เป็นไปโดยอัตโนมัติก็มีดังนั้นมันเป็นศิลปะในการทำงานว่าเราจะ service ยังไงให้ลูกความรู้สึกว่าการที่เขาจ้างเงินเราเนี่ยคุ้ม เราจะเอาบอกห้วนๆบางทีเราเรามีความเป็นนักกฎหมายเกินไปเนี่ยทำงานอาจจะขัดใจลูกความหรือไม่ตรงตามเจตนารมณ์แต่ถ้าเกิดเรามีความเป็นนักกฎหมายและมีความยืดหยุ่นบ้างเล็กน้อยให้เห็นว่าในการทำงานเขาจ่ายเงินเรามาคุ้มค่าเนี่ย ข้อความพวกนี้จึงจะใส่ดังนั้นนักศึกษาจะเห็นนะในข้อสอบของ คำฟ้องคดีแพ่งซึ่งจะเรียนกันในวันพรุ่งนี้บอกว่าขอให้ชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความอย่างสูงแทนโจทก์ บางทีก็เจตนารมณ์เผมเคยคุยกับอาจารย์บอกเขียนให้ลูกความรู้สึกแบบดีใจว่า ศาลต้องให้อย่างสูงแน่นอนจริงๆจะเขียนให้อย่างสูงหรือไม่ให้อย่างสูงศาลก็ให้เท่ากันคือคดีละ ห้าพัน น่าช้ำใจจ้างทนายความ ห้าหมื่น ศาลให้ ห้าพัน เองนะครับก็นี่แหละครับเป็นผมวงเล็บเนี่ยตอนนี้ผมวงเล็บจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ นะครับ ก็คือข้อมูลของผู้ทำพินัยกรรมและเจตนารมณ์นะขอทำพินัยกรรมและข้อหนึ่งคือวิธีการแบ่ง <coughs> นี่แหละครับวิธีการแบ่ง เขาแบ่งแบบ ให้ไปทะเลาะกันเอาเอง คือให้แบ่งเป็นส่วน มันมีหลายแบบไงอย่างที่ผมบอกแบ่งเป็นส่วนหรือแบ่งไปเลยว่ารถคันนี้ให้นางดำที่ดินแปลงนี้ให้นายเดชเงินก้อนนี้ให้นางสาวแดงหรือจะแบ่งแบบนี้ก็ได้ นะครับเขาบอกแบบนี้ข้อนี้เขาบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตายแล้วข้าพเจ้าขออ่า ขอยกทรัพย์สินได้แก่บรรดาสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ทั้งหมดอันเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้ารวมทั้งบรรดาทรัพย์สินใดๆ ที่ข้าพเจ้ามีหรือมีในภายภาคหน้าให้แก่นางดำมกราภริยาของข้าพเจ้าจำนวนหนึ่งส่วนนาย